โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยการวันนี้ผมภูมิจะเพจ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม XDogs กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนของการอัพตัวละครขึ้นดาวส้มมีกรอบ 1 ดาวนะครับว่ามันบวก status เนี่ยมามากมายแค่ไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวละครฮาร์ลีย์ควินของผมนะครับนะอยู่ที่ประมาณ 5 ดาวม่วงมีกรอบครับตอนนี้ พลังบวกขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยจากประมาณ 800 ล้าน 860 ล้านนะครับนะอัพ 2 ดาวขึ้นมาเนี่ยกลายเป็น 1,200 ล้านนะครับเนาะแล้วก็การอัพดาวครับจาก 5 ดาวม่วงมีกรอบไปดาวส้มมีกรอบครับสังเกตใช้ 360 เศษ ซึ่งจากปกติเนี่ยนะครับ1ดาวม่วงมีกรอบเนี่ยถึง 5 ดาวม่วงมีกรอบจะใช้ 260 เศษ เพราะฉะนั้นมันเพิ่มมาอีก 100 เศษเลย ซึ่งโอ้โหแบบต้องเก็บกันหน้าสั่นแต่ค่า status เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆครับสังเกตว่า 5 ดาวแดงธรรมดาใช่ไหมนะครับจาก 5 ดาวแดงธรรมดาเนี่ย ขึ้นมาเป็น 1 ดาวมีกรอบใช่ไหม จาก 5 ดาวมีกรอบขึ้นมาเป็น 1 ดาวม่วงมีกรอบเนี่ยสังเกตว่า status ของมันเนี่ยจะขึ้นมาประมาณ 50% แต่ว่าพอ 5 ดาวม่วงมีกรอบขึ้นมาดาวส้มมีกรอบ 1 ดาวเนี่ย status ครับเพิ่มขึ้นมา 160% แสดงว่าในอนาคตเนี่ยจากดาวส้มมีกรอบไป 5 ดาวไป 1 ดาวแดงมีกรอบเนี่ย status มันน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ damage จาก 330 ล้านกลายเป็น 528 ล้านครับ damage เพิ่มขึ้นมาเยอะมากครับเพิ่มขึ้นมาแบบ 200 ล้านอ่ะคิดดูดิเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าตอนเนี้ย เศษใช้มาเพิ่มเยอะมากๆก็จริงครับแต่ว่าในส่วนของ status เนี่ยก็บวกเพิ่มขึ้นมาเยอะด้วยเพราะว่าปกติเนี่ยการอัพดาวจากขั้นอีกขั้นหนึ่งเนี่ยเป็นขั้นหนึ่งเนี่ยนะมันจะเพิ่มมาแค่ 50% แต่ว่าครั้งนี้เพิ่มมา 60% แสดงว่าในอนาคตเนี่ยก็จะแบบบวก status เพิ่มขึ้นเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นในอนาคตอะไรประมาณนี้ อันนี้เอามาบอกเพื่อนๆเผื่อใครที่ยังอัพไม่ถึงแล้วกันเพราะส่วนตัวผมเนี่ยเล่นมาประมาณจะ 2 เดือนแล้วนะครับเพิ่งอัพถึงฮาร์ลีควินเนี่ย5ดาวม่วงมีกรอบเพราะว่าผมเอาทรัพยากรไปทำลูฟี่ไปทำลิงไปทำแบทแมนไงถ้าเอามาใส่ให้ตัวเดียวเนี่ยผมคงไปประมาณแบบ ดาวส้มมีกรอบ 2 ดาว 3 ดาวไปแล้วนะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ตามนี้แล้วกันนะมีตามมีตามเกิดไปก่อนนะครับนะได้แค่นี้ก็เอาไปเพราะว่าตอนนี้มันมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมเปิดกาชา 400 ครั้งใช่ไหมครับนี่ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะรอเก็บอีกให้มันครบ 400 ครั้งเนี่ยผมก็พอแล้วนะครับแล้วก็รอกิจกรรมเปิดหีบ 8,000 แต้มเปิดหีบ 8,000 แต้มเนี่ยครั้งนี้ผมจะเอาให้สุดไปเลยครับเอาให้แบบว่าครบ 8,000 แต้ม 40,000 ครั้งแล้วก็ไปเอาเปิดอีกไปเอาเปิดกาชาอีกประมาณ 8,000 แต้มอีกรอบหนึ่งนะครับรวมๆแล้วเนี่ยประมาณ 48,000 แต้มนะครับเพราะว่าของผมเนี่ยฟาร์มมารอเลยผมฟาร์มมารอซื้อไอตัวเนี่ยผมนั่งซื้ออย่างเดียวแล้วเนี่ยซื้อในร้านค้าเนี่ยผมซื้อมารอปั๊มไว้เลยนะครับก็หลักๆเนี่ยจะประมาณนี้แล้วกันนะครับหลักๆแล้วเผื่อใครยังอัพไม่ถึงก็เอามาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆรู้แล้วกันว่ามันต้องเก็บเศษเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะรวมๆแล้วประมาณ 360 เศษนะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ